ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มยอดคอมเมนต์ใน Facebook กันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดคอมเมนต์ให้กับโพสต์นะคะ ก็สามารถมานำวิธีนี้แล้วก็ไปทำตามกันได้นะคะ ก็สำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันแบบนี้กันก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นทุกยอดที่ทำรายการก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเองนะคะ และขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานและลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนฟรีกันที่ด้านบนตรงนี้กันได้เลย เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็คลิกไปที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของบริการก็มีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันมากมายเลย จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้กันนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการกันเลย และในส่วนคำอธิบายนะคะ ก็จะมีคำอธิบายของบริการที่เราเลือกไป แสดงให้เราอ่านรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกับตรงนี้ได้เลย ในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มคอมเมนต์กันแล้วก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องลิงก์หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนก็ไม่ต้องกรอกอะไรไปนะคะ ก็ให้มากรอกคอมเมนต์ขั้นต่ำสิบบรรทัดตรงนี้กันได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ถึง เก้า บาทเลยนะคะ จากนั้นก็กดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะเราดำเนินการอยู่ข้างๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเราเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกไปที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางให้เลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองก็สามารถเลือกใช้บริการที่ต้องการกันได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะคะในลองเข้ามาทดลองใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการสมัครใช้งานลงทะเบียนหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์กันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาหารายได้เพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ ต้องการติดต่อแอดมินเวลาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือตรงนี้กันเลย เมื่อคลิกเข้ามาก็มีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความจะแนบรูปภาพแล้วก็มากรอกข้อความตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็แนบรูปภาพไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบนหรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะแอดมินก็พร้อม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะพาทุกคนกลับไปที่หน้า Facebook กันเลย จากนั้นให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดคอมเมนต์กันเลยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจากที่เรา refresh เรียบร้อยแล้วนะคะคอมเมนต์ก็ได้มาขึ้นมาครบจำนวนที่เราได้เลือกไปกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้เวลารวดเร็วทันใจกันมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาสมัครใช้งาน และก็เข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะคะ และวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ